สวัสดีครับผม เมื่อนี้มาเจอกันคือเก่าครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด sub กระดิ่งให้ได้เด้อครับเด้อ เมื่อนี้พ่อใหญ่กานต์มาจะมาเว้าเรื่องลำมันต้นพันธุ์นะครับ อ่าต้นพันธุ์พันธุ์อีแดงนะครับพันธุ์ก้านแดงนะภาษาไทยเพิ่นว่าพันธุ์ก้านแดงเนาะ หรือว่าทางอีสานก็จะว่าพันธุ์อีแดงอีแดงนั่นครับอีแดงอีเหลืองนั่นนะอีเขียวจังซี่นะครับเอิ้นง่าย นั่นเนาะเฮ็ดหยังว่าเป็นอีแดงเพราะว่าเพิ่นเบิ่งก้านมันครับเบิ่งก้านสังสังเกตก้านมันก้านมันจะแดงๆครับเนี่ย มาก้านมันจะแดงๆอมชมพูครับเนี่ยยอดมันก็จะออกสีแดงๆครับเนี่ยยอดมัน ก็จะออกสีแดงๆนะครับ ต้นจะบ่ต้นจะบ่ใหญ่ส่ำใดครับมันพอดีนะครับมันจะพอดีพอดี เนี่ยมันต้นมันจะลำลำลำต้นลำมันมันจะพอดีพอดี นะครับนะนี่นี่นี่ ลำต้นลำมันมันก็จะพอดีพอดี ในการตัดในการคอนไปปลูกมันก็จะพอดีนะครับ มันคือเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์มันจะสูงใหญ่ต้นลำมันนี่โอ้ ประมาณสองนิ้วกว่าพอละครับ อันนี้ก็จะประมาณนิ้วเต็มที่ก็นิ้วครึ่งครับเนี่ย เต็มที่ก็นิ้วครึ่งนะครับนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนี่ประมาณนี้แต่ว่าต้นซ้ำนี่เนี่ยหลายครับต้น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 มันเนี่ยที่มันแตกกิ่งมาเนี่ยต้นเนี่ยประมาณนี้หลาย นะครับเนาะ นี่ครับ การเลือกท่อนพันธุ์ก็สามารถเอาได้นี่ซุมซุมซุมนี่เอาได้เบิดนี่ อ่าซุมนี่เอาได้เพราะว่าตามันทีเบิงเบิงเบิงนี่เพิ่นเอิ้นว่าตามันครับเนี่ย นี่ตาตามันเบิงจังไดนี่นี่นี่ตามัน ตามันครับนี่นี่เพิ่นเอิ้นตามันครับ นี่ตามันนะครับถ้าตาทีทีก็คือมีหนึ่งมีสองมีสามมีสลับกันไปจังสี่ทีทีเนี่ยครับเออเนี่ยเนี่ยล่ะเพิ่นเอิ้นว่าตาที ตาทีทีจังน้อยนะครับ ถ้าถ้าบ่มีตาแบบนี้นะแบบมันอ่อนนี่เห็นบ่มันห่างครับเนี่ย บ่เหมาะสมในการ เฮ็ดท่อนพันธุ์ อืมแต่ตาทีทีจังสี่เฮ็ดท่อนพันธุ์ได้ เออเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้สำบายเลยนะครับเนาะ เออถ้าปลายปลายมันปลายหลายๆทั้งพี่มันเขียวๆทั้งพี่ก็บ่ต้องเอา นะครับเออมันเขียวหลายมันมันมันเกิดบ่มันเกิดครับแต่ว่ามันมันอยู่ได้โดนมันมันมันอยู่ได้มันบ่อยู่ได้โดนข้าวหนึ่งมันก็มันก็ตาย เนาะ พอโดนแดดโดนหยังพอไอ อ่ามันเกิดมาประมาณคืบหนึ่งตายก็มีครับถ้าลำมันมันอ่อน เนาะมันบ่เหมาะสมครับ บ่เหมาะสมนี่แหละครับเขาเรียกว่าพันธุ์อีแดง นะครับถ้ามันงามอีหลีสูงท่วมหัวนะครับแบบต้นนี้ นะครับนะอ่าแบบต้นนี้ สูงท่วมหัวพุ่นละครับ อ่าสูงท่วมหัวท่วมหัวพุ่นละ อ่าลำมัน อันนี้พ่อใหญ่กานต์ เอามาเสียบปลูกไว้บังลมนะครับเนี่ยเอามาบังลมด้านข้าง นะครับเพราะว่าข้างในมันเป็น เอาไว้เก็บของโกดังเล็กนั่นนะครับโกดังหลังคา หลังหลังหลังคาเล็กนั่นนะครับ <laughs> ผมเอิ่นอย่างสี่เนาะนี่ครับท่อนต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้นี่จะพอดีเลยนะครับตามันก็อุดมสมบูรณ์ นะครับตามันก็สมบูรณ์ครับเนี่ย เบิ้งครับเบิ้ง อันนี้เขาเบิ้งเฉพาะ ลำมันพันธุ์อีแดง อ่าเบิ้งวิธีการเลือกท่อนพันธุ์เนาะ อืมตะกี้พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดปีสองปีแรกนี่พ่อใหญ่กานต์บ่ฮู้เด้ครับนี่พ่อใหญ่กานต์ก็เอาปลายหอดปลายมันพี่แล้วโอ้ยเขียวตือคือจังซี่ โอ้พ่อใหญ่กานต์ก็คอนเพราะมันคอนได้เนาะเพราะมันตัดได้ถามว่ามันเกิดบ่เวลาไปแช่ลำเวลาไปแช่น้ำยาเนี่ย แช่น้ำยาเร่งรากมันก็เกิดได้ครับมันเกิดมันเกิดเบิดอะเกิดคือคือเขาหั่นล่ะ เกิดเหมือนเหมือนเหมือนกับท่อนแก่ๆแบบนี้แดงออกออกเท่าๆจังซี่นี่ เออออกออกคือกันแต่ว่าเวลาไปเสียบเกิดบ่เกิดครับเกิดใหม่ๆเด้ ประมาณได้สักเดือนสองเดือนไปโอ้ยตายครับมันมันมันบ่แข็งแรง อืมมันบ่แข็งแรง อืมมันบ่แข็งแรง จักเป็นหยัง แล้วมันมันอ่อนเนาะ เออแล้วมันมันบ่สมบูรณ์มันพอเอ่อพอมาปีที่ สามปีที่สี่มาพ่อใหญ่กานต์ก็เลยคัด ท่อนพันธุ์ต้นพันธุ์แล้วก็ลำมันจักหน่อย ในการคอนในการ ในในการตัดลำมัน เออ มันก็จะสมบูรณ์ครับมันก็จะสมบูรณ์นะครับเนาะ เออเบิ่งพ่อใหญ่กานต์เคยเอ่อพ่อใหญ่กานต์ตัดท่อนพันธุ์แซ่ลำมันไว้อยู่นี่ครับนี่ อันนี้พ่อใหญ่กานต์จะเอาไปปลูกโคกครับปลาโคก พ่อใหญ่กานต์แซ่น้ำยาเร่งรากไปแล้วเด้อครับนี่คอนแล้วเส้นแซ่น้ำยาเร่งรากไปแล้ว นะครับมือนี้มือที่สอง นะครับมือที่สอง นี่ครับ นี่ลำมัน นะครับ มือที่สองก็กำลังจะแตกตาครับเนี่ยกำลังจะแตกตากำลังจะออกเขียวๆครับ เออกำลังจะออกเขียวๆนี่ครับเห็นบ่ถ้ามันออกแล้วมันจะเป็นจังซี่นี่ ใกล้ไปบ่ นี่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 เห็นบ่ครับมันจะออกเขียวๆจังซี่นี่นี่มันเริ่มแล้วครับมันเริ่มเริ่มจะออกมา มือที่สามก็จะออก เอ่อประมาณสี่มือสี่มือถึงห้ามือครับมันจะออกพร้อมกันเบิดครับออกทุกออกทุกท่อน นะครับลำมันก็ประมาณสักแปดนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วครับ แปดนิ้วเก้านิ้วนี่ตัดเวลาเอาคอนลำมันเนี่ย อ่า ยาวเกินก็บ่ดีสั้นเกินก็บ่ดี นะครับเนาะให้มันพอดีพอดีในการ รักษารากมัน อ่าจะได้แข็งแรงครับ น้ำยาเร่งรากใส่น้ำยาเร่งรากไปเบิ่งคลิปเก่าๆพ่อใหญ่กานต์เด้อครับเด้อสูตรน้ำยาเร่งรากพ่อใหญ่กานต์เคยใส่อยู่ครับ พ่อใหญ่กานต์ว่าโอเค อ่าเพราะว่า เวลาเราใส่น้ำยาเร่งรากไปแล้วมันมันแถว เวลามันทนแดดทนแรงนะครับหากมันก็ออกเร็วหาดูดกินอาหารได้เร็ว เออ รากมันก็แข็งแรงครับมันบ่ตายนะครับออกเกือบทุกต้นเนาะ ถ้ามันออกทุกต้นก็ โอเคเด้แต่นี่มันออกเกือบทุกต้นแต่ว่ามันก็โอเคอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ อืม ถือว่าโอเคแล้วล่ะลำมันมันบ่เกิดเบิดทุกต้นแล้วครับ อืมมันบ่เกิดเบิดทุกต้นดอก อืมจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีต้นหนึ่งบางทีมันต้นมันล้มมันหยังแน่มันก็ตายแน่หมาเตะหมาหยังก็มีครับมันก็คล้องตายก็มีนะครับเขาก็ค่อยไปเสียบไปหยังเอาเนาะ ไปเข้าไปซ่อมไปซ้ำเอา อืม นี่ครับลำมันลำมันต้นพันธุ์อีแดงครับเด้ออีแดงนะครับ พันธุ์อีเขียวก็มีนะครับพันธุ์อีเขียวเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ จะเอาให้เบิ่งนะครับพันธุ์อีเขียวเนี่ย คือคือเอิ้นว่าพันธุ์อีเขียวเบิ่ง อันนี้พันธุ์อีเขียวครับเนี่ยเบิ่งหูเลยยอดมันเขียวครับเนี่ย ก้านมันก็เขียวเห็นบ่ครับ นี่นี่อันนี้พันธุ์อีเขียวเด้อครับเนี่ยมันเป็นมันเฮียแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนะครับ อืม นี่มันพันธุ์อีเขียวนี่ครับ พันธุ์อีเขียวหัวใหญ่คือกันครับหัวใหญ่หัวยาวคือกันนะครับแต่การลงหัวนี่สู้อีแดงบ่ได้ นะครับสู้อีแดงบ่ได้อีแดงนี่จะลงหัวเร็วนะครับอีเขียวนี่จะช้าจักหน่อยครับ อ่าอีเขียวนี่จะช้าจักหน่อยส่วนมากมันไหนาเขาก็จะเอาอีแดงเนี่ยพันธุ์ก้านแดงนี่แหละครับไปปลูกในไหนาเพราะว่าหกเดือนนี่มันก็เป็นหัวใหญ่นะครับ แต่ถ้าเอาอีเขียวหรือว่าเกษตรศาสตร์นี่หัวมันน้อยครับ อ่าเขาเคยเอ่อพ่อใหญ่กานต์เคยทดลองปลูกอยู่ นะครับมันไหนานะครับ อีเหลืองอีเขียวเกษตรศาสตร์นี่มันมันเป็นหัวสา นะครับ อืมมันเป็นหัวสามันมันเหมาะสำหรับมันปีนะครับแต่ถ้ามันไหนาเหมาะสำหรับก้านแดงอีแดงนี่ผมว่าโอเคกว่าก้านแดงนี่ นะครับเป็นหัวเร็ว มันเป็นหัวใหญ่พร้อมหัวเร็ว อ่าคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์มาแนะ อ่าให้เบิ่งนะครับวิธีดู อ่าพันธุ์ก้านแดงพันธุ์อีแดงนี่เขาจะเบิ่งแบบไหนนะครับเนาะสังเกตมองไหนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งให้พ่อใหญ่กานต์ในเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ